เกาะที่โหนกไว้ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สับไล่ ทีนี้หางตาค่ะ สับชิดเลย ชิดเบ้าอ่ะชิดกระดูกเบ้าตา เพื่อลดริ้วรอย ขึ้นไปหางคิ้วค่ะ ขึ้นไปกลางคิ้ว ดีค่ะ ชิดชิดถี่ๆนะคะพี่ไม่สูงนะ มือนี้เราก็ดึง